ก็นี่คือ ภาพบรรยากาศครับ ที่ทุกท่านได้เห็นประมวลภาพมีกิจกรรมอะไรบ้างถ้าเราจะ เห็นเมื่อสักครู่ ปลูกขมิ้นชันให้ได้มาตรฐานทางยา ใช้เครื่องมืออะไรทุกท่านก็เห็นละเมื่อสักครู่เดี๋ยวแต่อยากจะให้ทุกท่านได้ฟังผู้นำเสนอ2ปลูกผักยกแคร่3แปรรูปสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์ใช้ดูแลสุขภาพของตัวเองครับ ผู้นำเสนอผมขออนุญาตทักทายสักเล็กน้อยนะครับว่าทั้งสองท่านเป็นใคร สวัสดีครับบังบ่าวครับหรือสมเกียรติหมัดอดัมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ บังหมาด หรือว่าชัยศักดิ์เวสสิริ สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือ กลุ่มพี่น้องวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูก สมุนไพรและแปรรูปสมุนไพรของพื้นที่ อำเภอควนโดนก็ สมุนไพรที่เป็นตัวหลักที่ปลูกกันก็จะเป็น ขมิ้นชันเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานทางยาด้วยระบบอินทรีย์ครับนี่ก็คือโตยีหมาดครับอีกท่านหนึ่งครับบังบ่าวครับสวัสดีครับ บังบ่าวครับ โอเคก็ไม่เป็นไรครับอาจจะช่วงนี้อาจจะยังระบบติดขัดอยู่ทั้งนั้นอยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสไปรับชมรับฟัง การนำเสนอในประเด็นเสริมสร้างพลังผู้สูงอายุสู่สุขภาวะในชีวิตผลิตอาหารและสมุนไพรพร้อมๆกันครับเรียนรับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีครับ ผมชัยศักดิ์เวชสิริ ประธานที่ปรึกษา กลุ่มปลูกขมิ้นชันควนโดนครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสมเกียรติมันอดำครับ เป็นประธานกลุ่มปลูกขมิ้นชันบ้านควนโดน และก็เป็นประธานกลุ่มปลูกผักบ้านหัวน้อยครับ ผมจะขอกล่าวถึงประวัติของผู้สูงอายุในกลุ่มของ ความหมายของคำว่าผู้สูงอายุ ที่ได้สร้างเป็นกลุ่มผู้สูงอายุในปัจจุบัน ในภาวะของสังคมณปัจจุบันผู้สูงอายุ ยกเป็นระดับเป็นปัญหาของประเทศ เมื่อ เพิ่มขึ้นมาก เป็นร้อยละ 25 ของประเทศ ผู้สูงอายุดังกล่าวในประเทศไทยของเราได้เป็น ผู้ริเริ่มหรือก่อสร้างขึ้นมาก่อน ดังนั้นภาระดังกล่าวได้ตก เป็น ของคนรุ่นใหม่ ทั้งนี้ผู้สูงอายุ ได้รวมตัวกัน ในชุมชน ตำบลสะพานไม้แก่น ตำบล เขาพระ และตำบลควนโดน รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับความ ร่วมมือของโครงการของกลุ่มชุมชน ดังนั้น กลุ่มชุมชนได้เปิดห้องเรียนเพื่อสุขภาพ และส่งเสริมให้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรและแพทย์แผนไทย ได้มีแนวคิดที่จะ นำสมุนไพรมาใช้ในการ รักษาโรค และร่วมไปถึงการเป็นแพทย์ทางเลือกในปัจจุบัน ได้รับการพัฒนาร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีห้องเรียนสุขภาพ ได้รับการเปลี่ยนมุมมอง ของผู้สูงอายุที่เคยเห็นเป็นภาระของสังคมให้กลับมาเป็นมุมมองใหม่ ในการขับเคลื่อนของภูมิชุมชนของร่วมกับกลุ่มผู้สูงอายุ ให้สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ห้องเรียนสุขภาพได้เปลี่ยนภาระของผู้สูงอายุ ให้เป็นพลังของผู้สูงอายุที่มี กิจกรรมและ กิจการอย่างเหมาะสม อย่างเช่นสะพานไม้แก่น สะพานไม้แก่นเป็น ชุมชน ที่ริเริ่มทางด้านแพทย์แผนไทย และ แพทย์แผนปัจจุบัน ทั้งนี้แพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบัน ของสะพานไม้แก่น ได้เป็นกลุ่ม รักษาโรค ผู้ป่วย NCD ผู้ป่วยความดัน ผู้ป่วยเบาหวาน ในชุมชนของสะพานไม้แก่นได้รวมตัวกันผลิต เป็น สมุนไพร ในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ชุมชนสะพานไม้แก่นได้ รักษา กัน อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ชุมชนสะพานไม้แก่น สามารถที่จะจดเป็นวิสาหกิจ ได้ ต่อจากนี้คือยังมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม ของบ้านเขาน้อย บ้านเขาน้อยอยู่ที่ตำบลควนโดนตำบลย่านซื่ออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลซึ่งเป็นชุมชนที่ได้ผ่านห้องเรียนสุขภาพ ห้องเรียนสุขภาพของ ตำบลควนโดน ได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของการ ดูแลรักษาและการกินอยู่ ทั้งนี้ คือเป็นเรื่องของการ ปลูกผัก การปลูกผักยกแค่การปลูกผักในครัวเรือนการปลูกผักสวนครัว รวมไปถึงความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยชุมชนบ้านเขาน้อยได้ก่อตั้งเป็น ชุมชนปลูกผักยกแค่ ปัจจุบันมี 13 ครัวเรือน ต่อเนื่องกันมาเริ่ม ต้นจาก 13 ครัวเรือนต่อเนื่องกันมาจนปัจจุบันมี 58 ครัวเรือน จนทำให้ชุมชน ได้มีรายได้ที่มากขึ้นและ ส่งผลให้ ชุมชนใกล้เคียงได้รับ การสนับสนุน จากกลุ่มและก็ได้ ออก นอก รัฐวิสาห ออกนอกวิสาหกิจชุมชน ของเขาน้อยด้วยครับ
การปลูกสมุนไพร เป็นกิจกรรมเริ่มต้นของผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลควนโดน และขยายไปพื้นที่ตำบลควนสตอ ตำบลย่านซื่อ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล และตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาตามลำดับ ทำให้จำนวนผู้เข้าร่วมเพิ่มมากขึ้น และปริมาณการผลิตก็เพิ่มมากขึ้นแบบทวีคูณ โดยเฉพาะการปลูกขมิ้นชันในปีนี้ ได้ผลิตขมิ้นชันสด ตามคำสั่งซื้อของผู้ซื้อคือคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในปริมาณประมาณ 5 ตัน ส่วนสารทางยาก็เป็นไปตามคุณสมบัติที่ได้มาตรฐาน เหมือนเช่นทุกปี ส่วนการดูแลรักษาก็เป็นไปตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างช่วงการปรับเปลี่ยน และมีหน่วยงานด้านการส่งเสริมการเกษตร และด้านการอารักขาพืช ได้เข้ามาให้การสนับสนุนด้านวิชาการและสารชีวภัณฑ์ ในการป้องกันโรคพืชอย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้ผลผลิตขมิ้นชันมีคุณภาพใกล้เคียงกับแหล่งปลูก ในพื้นที่แหล่งอื่นในจังหวัดใกล้เคียง
ครับผมก็นี่คือ การเล่าเรื่องราวของ ตัวแทน ผู้สูงอายุที่อยากจะบอกเรื่องราวว่าทำอะไรบ้างด้วยทำอะไรบ้างเพราะอะไรแล้วได้อะไรไอ้สิ่งเหล่านี้อาจจะ มีอีกท่านหนึ่งครับมาช่วยเติมประเด็นเรื่องของการเสริมสร้างพลังผู้สูงอายุให้กับทุกท่านได้ฟังกันในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์สมศักดิ์เสนดาโอ๊คครับ ผู้ประสานงานโครงการกลุ่มชุมชนภาคใต้ได้เพิ่มเติมรายละเอียดอีกสักเล็กน้อยครับเรียนเชิญท่านครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมขออนุญาตเพิ่มเติมสั้นๆนะครับว่า ในเรื่องของพลังของผู้สูงอายุ ที่เรากำลังพูดถึงมาตั้งแต่ต้นนะครับ ขอสรุปให้เห็นได้อยู่ 3-4 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นพลัง ที่หนึ่งของผู้สูงอายุที่เราเห็นได้จาก ผู้สูงอายุทั้ง3พื้นที่ที่ผ่านห้องเรียนสุขภาพ สามารถที่จะ มีชุดความรู้ขึ้นมาชุดหนึ่ง เป็นชุดความรู้ที่ มีความสามารถในการดูแลตัวเองได้ แล้วก็ดูแลผู้อื่นได้ในระดับครอบครัวนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ความรู้เหล่านี้ สามารถที่นำไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของ วิถีชีวิตเช่นในเรื่องของการออกกำลังกาย ในเรื่องของอาหารปลอดภัยในเรื่องของการพักผ่อนที่ถูกต้อง นะครับ ซึ่งเป็นการปรับวิถีใหม่ที่ผู้สูงอายุ ให้ความสำคัญและสามารถพึ่งตนเองได้ นะครับนี่คือเป็นพลังที่หนึ่งนะครับ พลังที่สอง จากที่ มีผู้อภิปรายไปก่อนหน้านี้บอกว่ากลุ่มผู้สูงอายุคือกลุ่มสุดท้าย ที่ทำเกษตรแบบผักสวนครัว ที่บอกว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายคือว่า เป็นเกษตร แบบโบราณอ่ะ แต่ว่าได้ปรับแนวคิดเป็นผักยกแคร่ สร้างความทันสมัยขึ้น แบบเกษตรระบบครอบครัว หรือ เรียกง่ายๆว่า Family Farming ตามแนวนโยบายขององค์การอาหารโลกเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหาร แต่ที่สำคัญก็คือว่า ได้เรียกหาความร่วมมือจากสมาชิกภายในครอบครัว ให้มาทำเกษตรแบบใหม่ ที่ส่งต่อให้ลูกหลาน เดินตามอย่างเต็มใจ คือไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปขู่เข็น แต่ว่าใช้วิธี ของการ โน้มน้าวแล้วก็พูดคุยแล้วก็ลงมือทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ส่วนพลังที่3กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยได้พยายามสร้างความเท่าเทียมทางสังคม ซึ่งเราเห็นได้จากการ จัดตั้งกองทุนผักยกแคร่ ขึ้นที่ตำบลย่านซื่อ เพื่อกระจาย ผักยกแคร่ ให้กระจายไปสู่คนด้อยโอกาสที่ ให้สามารถที่จะผลิตอาหารปลอดภัยสำหรับบริโภคภายในครัวเรือนได้ กองทุนนี้ก็แปลว่าจาก กลุ่มเริ่มต้น ที่มี แปลงแคร่อยู่เท่าไหร่ อยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็เอาผลผลิตจากการ ผลิตผักผลผลิตจากการขายผัก หรือรายได้จากส่วนไหนก็ตามที่เข้ามาสนับสนุน สามารถเอาไปแชร์ให้กับ กลุ่มด้อยโอกาสหรือว่ากลุ่มเปราะบางให้สามารถที่จะ มีผลผลิต บริโภคภายในครัวเรือนได้ดังนั้นกองทุนตัวนี้เราถือว่าเป็นเครื่องมือ สำคัญของผู้สูงอายุที่แบ่งบุญ ให้กับเพื่อนบ้านครับ ส่วนพลังสุดท้ายนะครับของผู้สูงอายุ ซึ่ง หลายคนมองว่าเป็น ภาระแต่สำหรับผมเองในฐานะที่เป็นผู้สูงอายุคนหนึ่งนะครับ ผมว่าเป็นวัยแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นวัยที่ควรจะสร้างพลังบุญในการ ทำกิจกรรมทั้งหลาย เราสังเกตได้จากการที่เราเชิญชวนผู้สูงอายุมาปลูกขมิ้นชัน เพื่อทำยารักษาผู้ป่วย งั้นการปลูกขมิ้นชันเพื่อทำยารักษาผู้ป่วยตรงนี้ สร้างทั้งบุญสร้างทั้งรายได้ แล้วก็เหมือนกับเป็นการสร้างโลกให้มีการถ่วงดุลระหว่าง โลกแห่งวัตถุกับโลกแห่งธรรมะให้เดินไปด้วยกัน ฉะนั้น เราถึงเห็น กิจกรรมทั้งหมดที่ได้ ดำเนินการในพื้นที่ทั้งสะพานไม้แก่นทั้งเขาพระและก็ทั้งคอนโดนะครับ จึงเห็นว่าผู้สูงอายุเป็นพลังแห่งการให้ เป็นพลังแห่งการแบ่งปัน พยายามที่จะสร้างเมืองสมุนไพรให้ปรากฏ แล้วก็สร้างเมืองแห่งอาหาร เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานสร้างบ้านสร้างเมืองต่อไปนะครับ เพราะคิดว่าเพราะ คนกลุ่มนี้ ได้นั่งคุยกันหลายครั้งแล้วก็ได้ทบทวนว่า ถ้าเราอยู่กันอย่างนี้นะครับ โลกนี้มันควรค่าแก่การอยู่อาศัย มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ที่เราอยู่เพื่อทำลายครับ
อะไรจะร้อนเบอร์นี้ น้องขอร้องล่ะ ฉันต้องการ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ